ถ้าไปสนามใหญ่ๆปีคนเดียวอย่างนี้เลยโอ้โห เขาต้องชมต้องเชยครับนี่แหละครับมรดกไทยมรดกโลกอันยิ่งใหญ่ปีไทยผสมบอลชุดยอดเยี่ยม สามยกก็รู้แพ้รู้ชนะครับ รู้อภัยนี่คือเกมกีฬาเลยทีเดียวครับ วันนี้เราดูมวยแบบแม่ ใจเป็นธรรมครับ เรียกว่า ดูมวยให้เป็นกีฬาครับ นี่แหละครับเรียกว่ากีฬาไทยๆครับ ไม่เสไม่แซ่ ไม่มีการพนันมายุ่งมาเกี่ยวไม่มีหญ้าเสือก็ต้องดูอย่างนี้ครับ หนึ่งสองยังไม่เข้าจุดเอาละเริ่มจะออกมากว้างๆออกแข้งยังไม่ถึงครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรเดินดงไม่ว่าเป็นศักดิ์นรินทร์นี่ ออกอาวุธมานี่คล้ายๆกันเลยทีเดียวครับ นี่แหละครับเสน่ห์ของมวยไทยอย่างนี้ครับ อันนี้ต้องขอชมผู้จัด ว่าประกบมวยในคู่ขี้สูสีจริงๆครับ อุ้ย มีหมัดมาเสริมแล้วครับ ระดับเพชรเดินดงนี่ เราถือว่าศักดิ์นรินทร์ ไอ้หมัดดินระเบิด นั่นจะแก้ทางมวยยังไงครับ ใกล้ๆกรรมการเรียกใกล้ๆลูก รอแป้ง อย่าหันหลังลูกอย่าหันหลัง หันหลังแล้วเพลอลูกหมดยกที่หนึ่งหมดยกที่หนึ่งครับ สำหรับเสือสอธนพลกับธนลมเหนือครับ รับนวมสวมกระจับแล้วมานั่งรอเลยครับสำหรับเสือครับ และจะตามติดไปด้วยเพชรอนุรักษ์หนุ่มน้อยเมืองคงกับธนกุหลาบขาวนี่นะครับ พี่น้องแฟนหมัดแฟนมวยครับ วันนั้นดูในโรงยิมพระไทยนี่เลยครับ เดี๋ยวนี้ต่อยมวยก็รวยได้ แม่ เราเปิดกว้างทุกสนาม ใครที่มีลูกศิษย์ลูกหานี่ นะครับ อยากจะมีรายการชก นั่นติดต่อได้เลยครับ เดี๋ยวจะช่วยประสานให้ แม่ ไอ้หมัดของควายนี่ยังใช้ได้อยู่ ยังแข็งยังแรงอยู่ครับ นี่เรียกว่านักเรียนม.ต้น แม่ ต่อยมวยไปด้วยเรียนไปด้วย8 พฤศจิกายนนี่ วัดโชติการามครับบ้านพร้าวตำบลประสุทธิ์อำเภอชุมพวงครับ วันนั้นเป็นรายการใหญ่ ใครที่มีนักมวยอยากจะไปหาคู่ชกไปได้เลยครับ หมดยกที่สองครับหมดยกที่สองครับ ครับต่อไปจะเป็นยกที่สามยกสุดท้ายครับ เพชรเดินดงกับธนศักดิ์นรินทร์ อย่าหันหลังลูก หันหลังแล้วเคย นี่แหละครับ ออกแข้งซ้ายแล้วตามด้วยหมัด เพชรเดินดงนี่มาเป็นชุด งานวัดงานวางานโรงเรียนต่างๆนี่ หลังจากออกพรรษาไปแล้วโอ้โห นี่มากมายครับ ไปเชิดตะโพรัวแล้วครับ ใกล้จะโค้งสุดท้าย ผลจากกรรมการข้างล่าง3ท่าน รับใบคะแนนใบที่หนึ่ง แล้วก็มาครับ ใบที่สอง
มันยืนนิ่งๆเตะก็ได้แล้ว
มาใบที่สามสุดท้าย และเป็นว่านักชกฝ่ายแดงครับแม่เพชรเดินดงรับชัยชนะแล้วมารับค่าตัวก่อนลูก น้ำเงินรับค่าตัวลูกพรุ่งนี้